เปิด4สถานที่แก้ชงสุดปัง พร้อมวิธีแก้ไขปีชงประจำปี 2564 ปีชงมาจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีน โดยการเกี่ยวข้องกับองค์เทพไท่สวย เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ซึ่งเป็นเทพผู้มีอิทธิฤทธิ์และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปี คำว่าไท่สวยยังมีความหมายถึงดาวพฤหัสบดีในภาษาจีนโบราณ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้เองก็ถือว่าเป็นประธานของดาวศุภเคราะห์ ซึ่งหมายถึงคุณธรรมความดี โชคลาภ ทรัพย์สิน ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ของไทย ดังนั้นจึงมีการเชื่อมโยงว่าหากดาวพฤหัสบดีไม่ดี ในความเชื่อของโหราศาสตร์ไทย หรือหากปีนักษัตริย์ใดปะทะหรือได้รับผลร้ายแรงจากเทพไท่สวย จะทำให้ในปีนั้นจะเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดี หรือที่เราเรียกกันว่าปีชงนั่นเองค่ะ โดยปีชงตรงๆจะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีคัก ปีเฮง หรือปีผัว ซึ่งเรามักเรียกว่าปีชงร่วม จะได้รับผลกระทบน้อยกว่า สำหรับปีที่ได้รับผลกระทบ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ปีได้แก่ ปีชง 100% ได้แก่ปีนักษัตริย์มะแม่ หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 และ 2558 ค่ะ ปีชงร่วมได้แก่ ปีนักษัตริย์ฉลู มะโรง จอ หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2465 2468 2471 2477 2480 2483 2489 2492 2495 2501 2504 2507 2513 2516 2519 2525 2528 2531 2537 2540 2543 2549 2552 2555 และ 2561 นะคะ ตามความเชื่อของชาวจีน การไปไหว้องค์ไท่สวย จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในเรื่องของปีชงนี้ได้ และควรลงชื่อไปไหว้องค์ไท่สวยด้วย เพื่อจะสะเดาะเคราะห์เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ขอแนะนำวัดจีนดังๆสำคัญสำคัญดังนี้ค่ะ 1. วัดมังกรกมลวาท หรือที่เรียกกันว่าวัดเล่งเน่ยยี่ อยู่ที่ 3 ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 2. วัดบรมราชา กาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ หรือวัดเล่งเน่ยยี่ 2 อยู่ที่ 75 ถนนเทศบาลสาย 9 ตำบลโสนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี 3. วัดทิพวารีวิหาร หรือวัดกำโหลยี่ อยู่ที่ 119 ซอยทิพวารี ถนนตรีเพชร แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และวัดที่ 4 วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพหมิงปออึ้งยี่ เลขที่ 323 ถนนสาธุประดิษฐ์ 19 แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร และสำหรับไปไหว้นะคะ ให้เตรียมของไหว้ไปด้วยดังนี้ค่ะ 1. ส้มมงคล 1 จาน ไหว้เสร็จแล้วก็นำกลับไปกินที่บ้านด้วยนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง เฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีค่ะ 2. น้ำมันเติมตะเกียง 1 ขวด หมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรืองโชติช่วงตลอดทั้งปี 3. กระดาษยิงเตี๋ย หรือกระดาษเงินกระดาษทอง 13 แผ่น พร้อมเทียนแดง เขียนชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นการแก้ชงของตัวเอง ให้นำกระดาษยิงเตี๋ยมาปัดที่ตัวเอง 13 ครั้ง ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า จนสุดแขน แล้วก็ฝากกระดาษไว้นะคะ ไม่ต้องเอาไปเผา 4. นำซองบรรจุดวงชะตา ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ฝากไว้ที่ศาลเจ้า เพื่อให้พระจีนได้สวดมนต์ ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี และนอกจากนี้เราสามารถแก้เคราะห์ปีชงเสริมดวงชะตา โดยการไปทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา ทำการกุศลจิตอาสาต่างๆ การเผยแพร่สิ่งที่ดีเกี่ยวกับธรรมะ เผยแพร่คำสอนดีๆ ไปบริจาคโลหิต ไปทำบุญกับคนตาย คนยากไร้ เช่นทำบุญกับโลงศพ ร่วมบริจาคเงินจัดงานศพให้กับญาติผู้ยากไร้ การไปไหว้พระตามวัดต่างๆ เช่นไปไหว้ให้ครบทั้ง 9 วัด ก็เป็นการช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตดีขึ้น ถือว่าช่วยแก้เรื่องปีชงได้ดีเช่นกันค่ะ